พับจี พับจีลูก ลองของปะลูก ครับผม และตอนนี้ผมก็ทำอะแดปเตอร์สำเร็จแล้วนะครับ สำหรับไอตัวเครื่องนี้นะฮะ เครื่องช็อต นะฮะ ตัวอะแดปเตอร์ผมก็จะเป็นนี่เลยนะครับ สายแจ็คนะฮะ สายแจ็คที่เอาแกะจาก Wi-Fi เก่าๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเสียบเข้าตรงนี้ไป จิ๊กๆนะฮะ แล้วก็แหล่งจ่ายไฟของเรานะครับผม ใช้เป็นตัวนี้ครับ USB นะครับ สาย USB ครับ สายชาร์จโทรศัพท์เราปกตินะ แต่เป็นคนละหัวนะฮะ ทำงานต่ออะแดปเตอร์ครับ เช็คเรียบร้อยนะฮะ แหล่งจ่ายไฟของเราก็คือนี่ครับ power bank ทุกรุ่นทุกยี่ห้อสามารถใช้ได้นะครับ ใช้ได้แน่นอนจ้า ตัวนี้ใช้เป็นกี่แอมป์ 3.7 โวลต์นะครับ กระแสไฟที่ออกไปทางนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่ได้วัดครับ รู้แต่ว่าเมื่อกี้ช็อตมือผมนี่แขนขวาชาไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองต่อกันดูนะครับ และเมื่อเราต่อเสร็จปุ๊บก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับผม กด power bank เปิดสวิตช์ไฟนะฮะ โอเค ไฟทำงานละกระพริบ ไฟกระพริบ เห็นไฟปะไฟออกนะฮะ ไฟหัวปลายเรายังไม่ออกนะครับ เราต้องเปิดเป็นสวิตช์ตัวนี้เนี่ย สวิตช์ที่เราต้องกด จิ๊บ เรียบร้อยครับ แดงแล้วจ้า โอเคครับผม ตรงนี้นะฮะ ไม้ช็อตไล่หมูนะครับ ไล่แมวได้ไหม พับจี พับจีลูก ลองของปะลูก อย่าเลยฮะ เดี๋ยวงานเข้ากูอีก โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพกพานะฮะ คือไม่ใช่เป็นตัวอยู่ในด้ามนะครับ เราสามารถถอดไปอะแดปเตอร์กับตัวอื่นได้นะ เราเจอผู้โชคดีของเราแล้วครับ นั่งมองหน้าครับ สักหน่อยไหมลูก สักนิดไหมครับ โอ้ย หนี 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 โอ้ย พ่อไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนี่หนู เอาเป็นเช็คกับเหล็กแล้วกันนะครับ อู้ ได้นะครับ เสียงได้อยู่ แล้วเรามาลองดูในความมืด ความมืด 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 เรามาลองกันนี่ฮะ นี่เลย หนึ่ง สอง สาม ไม่อะ ไม่ไหม้อะ ไม่ไหม้อะ บอกเลยว่าวันนี้นะครับผม เปิดช็อปของเราเสร็จสมบูรณ์ เย้ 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 โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ดูตอนนี้มันดูดผมอะ นี่แหละครับ ขนาดคนยังจุดขนาดนี้ นะฮะ อันนี้คือทำสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ